มาริโอพร้อมปั้นคคนะให้ติดทีมชาติชุดใหญ่หลังเห็นแววแจ้งเกิด นี่คือวิถีมาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ด เผยหลังเกมที่พาลูกทีมบุกไปเอาชนะลำปาง FC ถึงถิ่น 5-1 รับอยากจะปั้นคคนะให้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้ พร้อมจัด 11 ตัวแรก ขอใช้สไตล์ตัวเอง จากผลงานของทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด ในเกมที่บุกชนะลำปาง FC 5-1 ศึกไทยลีก 2022-2023 นัดที่ 16 เมื่อวันเสาร์ที่ 21 มกราคม ทางด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยกล่าวว่า ขอขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ไกลนะคะ แต่ว่าก็มากันเยอะ และแฟนบอลคือส่วนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนทีมจนได้รับชัยชนะ และอยากจะให้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆ ในเกมกลางสัปดาห์ที่จะเปิดบ้านรับมือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฟุตบอลถ้วยลีกคัพ เชื่อว่ากระแสฟุตบอลกำลังมาหลังจากที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีในรายการอาเซียน ผลงานของทีมผมพอใจเป็นอย่างมาก เห็นได้จากเกมกับลำปางที่เราผ่านมาได้ ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ซ้อมหนักกันมาตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา สนามที่ลำปางเล่นไม่ง่ายเลย เล่นยาก แต่ก็มีบางจังหวะที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะการเสียบอลในจังหวะที่เสียประตูตีเสมอ ยังต้องแก้ไข โดยกุนซือเมืองทองยังพูดถึงการลงเล่นนัดแรกของคคนะคำยก กองกลางวัย 18 ปี จากอัสสัมชัญธนบุรีว่า เขาเป็นนักเตะที่มีสรีระและทักษะการเล่นที่หาได้ยากในแบบฉบับของฟุตบอลไทย ไม่เห็นแบบนี้มานานแล้ว และเขาก็เล่นได้ดีมาก เขายังเด็กและยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ แต่ก็มั่นใจได้เลยว่าอยู่กับผมและทีมงานของเราจะปลุกปั้นให้เขาเป็นกำลังของทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้ สำหรับ 11 ตัวจริงที่ลงสนามเป็น 11 คนที่ผมรู้สึกแฮปปี้อย่างมากที่ส่งลงไป บางทีอาจจะขัดใจนิดๆหน่อยๆ ว่าทำไมไม่มีผู้เล่นทีมชาติไทยเลย แต่นี่คือผู้เล่นที่ผมทำงานด้วยมาตลอดในช่วงเบรก 2 เดือน และผมยังยืนยันว่าจะใช้แนวความคิดของตัวเอง หลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นิดหน่อยเวลาจัดตัว แต่ผมบอกเลยว่าผมมีแนวทางการทำทีมของตัวเอง และยังเชื่อมั่นในวิธีการทำงานของตัวเอง แม้ว่าบางทีผลการแข่งขันจะออกมาใช่หรือไม่ใช่ก็ตาม มาริโอกล่าว